ครับสวัสดีแม่เพียวครับ
ขอบคุณละ จ้า
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อืมครับโอ้เห็นแม่บอกว่าแม่บอกเขาถูกสามตัวใช่ไหมแม่
บอกเขาสามตัวแหละลูกแต่เขาก็ซื้อ คนนั้นเขาก็ซื้อสองตัว
อ๋อครับ
เพื่อนแม่น่ะซื้อสองตัว
ครับ
แต่แม่น่ะวันนั้นน่ะ ที่จะซื้อหวยพอดีเพื่อนเขาอยากพาไปเที่ยวเขาก็พาไป
ครับ ครับ
ก็เลยไม่ได้ซื้อหวย ไม่ได้ซื้อไอ้สามไอ้03กับ89เนี่ยน่ะ
ค่ะ
อืม
แม่น่ะ
ครับ
จะซื้อเลยไม่ได้เลยลูกแม่เสียดายจนแม่ไม่อยากให้ใครพูดถึงเลยไอ้0503เพราะว่ามันเป็นพศของแม่
อืม อ๋อพอเสือเกิดของแม่
อืม
พศเกิดของแม่
ค่ะ
โอ้เสียดาย
แล้ว แม่ก็ซื้อตอนนั้น31นั่นก็วันเกิด
ครับ
แต่ไอ้503เนาะพศแม่เกิด
อื
พศแม่
มสองงวดแล้ว
จ้ะสองงวดแล้ว
504 31
นั่นแหละ
แล้วงวดนี้503อีก
503อีกนั่นโดนของแม่หมดเลยอ่ะ
อืม ครับ
โอ้ยแม่เสียดายแม่ก็โอ้ ดวงเราเนาะแม่ว่าแม่ก็ขาดบุญกุศลไปมากแม่ก็ได้ไป
ครับ ครับ
<laughs> ก็เลยเหมือนอะไรดวงเรายังไม่เต็มที่เนาะไม่มีเนาะ
ครับ
แม่ก็ว่า แต่งวดนี้นะแม่ว่า แม่ก็เหลือแค่อายุแม่64แม่ยังไม่ได้ซื้อตาม
ครับ อ๋อ
แต่
ครับ
แม่ค่อยดูแต่คืนนี้ก่อน
ครับ
เพราะจะใกล้ใกล้วันออกก็จะฝันอีกทีอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
เมื่อคืนแม่ฝันว่าอะไรครับที่แม่เล่าให้ฟัง
เมื่อคืนนะแม่ฝันว่ามันจะดีหรือไม่ดีแม่ก็ไม่รู้นะตรงนี้นะ
ครับ
ฝันว่า เล็บนิ้วโป้แม่น่ะหลุด
โอ้นิ้วเล็บนิ้วหลุด
อ๋อ
ว่าโอ้
ค่ะ
ที่เจ็บเจ็บเนี่ย แกะนิดเดียวเองมันหลุด แต่มันแดงมันไม่มีแผลเป็นอะไรหรอกแต่มันเป็นแดงเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็แค่นั้น
อืม
อืม
แหละแม่ฝันเห็นเล็บหลุด
เออแดง
มันสิมาล่างบ่ฮึ
แดงมันจะดีหรือเปล่าแม่
ค่ะ
แต่แดงแม่ว่าดี
เนาะ ครับ
แม่ว่าดีไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า
ครับ
ให้หนู <laughs> ไล่เอาเนาะค่ะ
ครับอืม
ค่ะ หรือบ่ก็อาจจะเป็นอายุคุณแม่ก็ได้เดะ
เออใช่ๆๆ
ค่ะอายุคุณแม่
อายุแม่64 นะ
อืม
ค่ะ
แม่ 64แม่ยังไม่ได้ดูในบัตรประชาชนแม่มันจะออกทุกตัวอย่างนั้นเลย
แล้วอัน503เนี่ย มี ครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเลขเบอร์โทรศัพท์ก็79
ครับ
759
อืม
579
พ่อ
จ้า
เบอร์โทร
แล้วก็
อ๋อครับ
แต่มันจะขยันออกนะ79นั่น
ค่ะแม่น
79
อีกเทอร์โบ1 090
ค่ะ
264 3558นะครับนั่นแหละไปเลย
โอ้ มันเยอะไปไหมพ่อ
ไม่ใช่เพราะว่าเขาจะไม่จ่ายเราเขาจะโกงเราเขาจะ
พ่อจะไม่จ่ายใช่ไหมพ่อ
เออ
อืม
แบ่ง
ยังไม่ได้
200-300
ดูในอันนี้อีกบัตรประชาชนก็มีอยู่หลายตัวอยู่
อืม
ผมเกิดวันที่14กุมภาพันธ์นี่เกิดแม่เกิดวันที่31 2503
ครับ
อืม
ผมเกิดวันที่14กุมภาพันธ์2504นะ
งวดก่อน504งวดนี้503 โอ้โฮ
จ้า จ้า
ค่ะ
แจ๋วไหมล่ะ
นั่นแหละ
เหลืออายุคุณแม่
ทั้งบน ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
จ้ะบนล่างเลย
จ้า
เออ
แม่31เกิด31ก็ออกตอน04มันออกล่าง
ครับ
พ่อเนี่ยเกิด2504
ครับ
ค่ะ
ครับ ผมให้ดูบัตรประชาชนแล้วเนาะ
ให้ดูแล้วครับดู
14 กุมภาพันธ์ 2504 วันวาเลนไทน์แต่แม่เกิดวันที่31
ครับ
สิงหา 2503 ครับ
ครับก็คือว่า
ถูกมาแล้วสองงวดครับเต็มๆจ้า
ถูกมาสองงวดเต็มๆก็คือว่าก่อนที่จะมีอะไรเกี่ยวกับอายุหรือว่าพศเนี่ยคือมีปู่มาบอกใช่ไหมแม่
มีผมเนี่ย
คืออย่างนี้เริ่มต้นที่แม่ ปู่ตรงนี้แหละบอกให้ซื้อเลข 89จะให้มาทำใบสีให้ท่าน
ครับ ครับ
ชอบเขาชอบใบสี
ครับ
แม่ก็เลยว่า
ไปสี7 ชั้นนะเนาะ
ถ้าได้เงินมาถ้าได้เงินใหญ่มาก็จะมาทำให้
ครับ
ค่ะ
พอดีแม่อธิษฐานงั้นแม่ก็ได้มา
ครับ
แล้วก็แม่ไปฝันเห็นเลขไอ้นี่นะ
ไม่กี่เท่าไหร่ครับ 90,000
ไม่ถึง
80,000
มันแค่80,000เท่านั้น
อ๋อเหรอครับได้ 80,000
อ๋อแค่80,000
จ้ะที
อ๋อ นึกว่าแสน
นี้แม่น่ะ <laughs> ฝันอย่างเงี้ยว่าแม่ไปตีปลาอย่างเงี้ย
ครับ
เลยเลขมันออกแดงอ่ะ03ตอนนั้นอ่ะ
เออครับ
เลข 03มันออก
อืม
ครับ
ค่ะ
แม่ก็ว่าจะออกตามอายุเราไหมเนาะมัน503อย่างเงี้ยมือเราก็5แม่ก็ตั้งใจแม่ก็บอกเพื่อนๆเขาก็ถูกนะแม่ซื้อลอตเตอรี่ให้เขาแต่มันออกบนถ้าออกล่างก็ถูกเยอะ
ครับ ครับ ครับ
ซื้อลอตเตอรี่แล้วแบ่งกันอ่ะว่า
ครับ
ถ้าได้เลขเนี้ยเราแบ่งกันนะอย่างเงี้ย
ครับ
ฝันเห็นเลขสีแดง03อย่างเงี้ยเพื่อนเขาก็เอาซีกหนึ่งแม่ซีกหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่มันออกบนเนาะถ้าออกล่างก็ได้
อืมครับแล้ว 8998เมื่อกี้ที่แม่
พอดี
บอกว่าปู่นะชอบบอกเป็นแต่เลขเดียว8998นี่แม่
จ้า
แม่ก็ไม่ได้
ปู่บอกแต่89นั่นแหละ
อืม
บอกที่ไรไปที่บ้านก็ไป ถอดเสื้อเดินแล้วก็บอกว่า89นะจะพูดคำเดียวแค่นี้แหละ
อืม
ครับ
ค่ะ
จะไม่พูดอะไร89
ที่แม่เกิดมาก่อนผมเพราะอะไรเพราะว่าทำบุญร่วมกันมาแต่เขา
เดี๋ยวพูด นี่แม่ก็
สร้างแต่บุญเนี่ยผมก็เลย ดูแต่เทวดานางฟ้ามันก็เลยเกิดมาช้าเขาปีหนึ่งธรรมดาผมอายุเยอะแล้วนะผมอายุเยอะผมพ่อเขาเลยแต่ผมเกิดมาช้าเพราะว่า ผมเป็นคนที่ว่าชอบคนสวยๆชอบนางฟ้าเนี่ยคุณ
เออ
ก็เลยเกิดมาช้าไงเขาก็เลยเกิดมาก่อน
แต่ แม่ก็ยังไม่มั่นใจนะงวดนี้
นั่น นางนะ
ก็ตายังไม่เห็น
ค่ะ
จริง
ตาเลย
อ๋อตายังไม่มาเลยใช่ไหมแม่
ยังไม่ไปบอกเลย
ครับ
ยังไม่มั่นใจเลยว่า
นอนที่นี่เนี่ยทุกครั้งเลยตาจะมาบอกทุกครั้ง
งวดนี้ตาจะให้อะไรอีก
ค่ะ <chuckles>
นี่
ครับ
นอนกระท่อมเนี่ยตาบอกทุกครั้งเลยวันนั้น
แต่มันมีในบัตรประชาชนเรามันมีหางเลขอยู่
ผมเกิด 109บัตรประชาชนให้ดูก็ได้ 109
412 ไม่ของพี่เอนะ412
ใช่ บัตรประชาชนผมให้ดูก็ได้นานๆเนาะ 109ใช่ไหม
ไม่ได้เอามา
ค่ะแต่ว่า
หลาน
มาอยู่เนี่ยอยู่ใน
อายุคุณแม่ก็งามคือกันเนาะ
นน
เออเหลืออายุคุณแม่ที่ยังไม่ออก
ค่ะ ค่ะ
64พ่อ
64
งามอยู่เดะ
ผม 63แล้วก็เกิด
อ๋อ
ปี109ด้วยที่อาจารย์น้อยให้ ผม
อืม
63กับ 64
109เด้อนายเด้อ
63กับ64
ค่ะ
ผมเกิด
ก็เหลืออายุแม่แหละที่พศก็ออกแล้วเนาะ
1ปี ลากเลขบัตรประชาชน 109นะนาย
ครับ
ค่ะ
เด้อเด้อนางเด้อใช่ไหม
พศ
ค่ะ
นี่แหละออกตรงนอดนี่เลย
ไม่ พศก็ออกแล้ว
อย่าไปลงโปรไฟล์มากเพราะว่า
วันเกิดแม่ 31ก็ออกแล้ว
ก็ถูกเยอะ
ครับ
แล้ว
เดี๋ยวจะพูดเลยเปื่อยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อืม
ก็แค่นั้นแหละลูก
อ๋อก็เหลืออายุ
ครับเหลือ
นะ
คุณแม่เนาะ
เหลืออายุแม่
ค่ะ
แต่โปรไฟล์ผมแต่นำบัตรประชาชนนายเด้อของตาเนี่ย109เข้าใจไหม
เลย
อืม
ตามนี่แหละ
อ๋อ
แต่ไม่แน่อันตาเอาอาจจะมาบอกแม่อะไรเพิ่มเติมก็ได้ใช่ไหมครับคืนนี้
ใช่ใช่
อยากจะนอนคืนนี้อยากนอนทุ่งนาเหมือนกัน
จะมาบอกเพิ่ มเติม
ครับ
นอนทุ่งนาเดี๋ยวนาง
ถ้ายังไงท่านก็ไปบอก
โอ้มื้อนี้สินอนนี่แม่นบ่ค่ะ
อยากจะนอนนี่แหละ
โอ้ยฝันแน่นอนค่ะมื้อแลงนี้ <chuckles>
สบายใจบอกนอนที่นี่
ตอนนั้น 89 ท่านเอาปลากระป๋องมา
ถูกหวยทุกทีนางเนี่ย
ค่ะ
ให้
ครับ
ลุงตาทุกทีเลย
แล้วนะว่าอย่างนี้ก็เดินไป
อ๋อครับ
ตอนนั้นแม่ก็ซื้อถูก
ครับ
89 <laughs> บอกแต่89แต่ตาไม่เคยบอกอะไร
อืมครับ
ยายไป
ไปเอาไอ้เนี่ยฝักบัวมากินหน่อยเพราะว่าเมียชอบไง
ใจได้หนึ่งยายดามือยูทูบ
ครับแม่ได้บอก
หรือบอกเมียเนอะว่า
ที่ว่าบอกเพื่อนซื้อถูกนี่แม่บอก 503 หรือว่า03เฉยๆครับ
เอาอันเดียว
บอกพศแม่เลยบอกว่าพศแม่ 503
อาจารย์นักราชเนอขอให้มากินฝักบัวนะ
503เลยใช่ไหมแม่
ให้มีความสุขมาบอกให้ผมร่ำรวยถูกหวยถูกเบอร์
แต่เขาซื้อสองตัว
อ๋อแต่เขาซื้อแค่
ผมจะได้ทำบุญ
ก็
สองตัว
ให้อาจารย์เด้อ
ซื้อแค่สองตัวก็
ครับ
สาธุสาธุ
ซื้อ 0330
โอ้เสียดายเนาะแม่เนาะ
มาเพียง
จ้ะ
ฝักบัวหน่อยครับ
ครับ
อย่าเพิ่งกินเขาสุภาจูอย่าเพิ่งกิน
<laughs>
พูดให้ชัดๆ
ไม่รู้
ครับ
หน่อย
เขาให้แม่นจริงๆนะลูก
ครับ
ให้เลขสีแดงก็แม่นเลย03เลยแดง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตาสีตาสีชื่อตาสี
ค่ะ
อ๋อตาสี
ตัวนั้นตาเสือ พี่ชายเขาอันนี้ตาสีน้องสาวคนที่สอง
อืม ครับ
อันนี้ตาสามพี่ชายก็เป็นร้อยๆแล้ว
อืม แม่คิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ออกได้ไหมครับอายุของแม่งวดนี้
จ้ะแม่ก็จะซื้อแค่นั้น
เพราะว่าฝันว่าอันเล็บหลุดเนาะเล็บหลุดนี่
ฟันหลุด
ครับ
เล็บหลุดเนี่ย
เออเล็บหลุดฟันหลุดเหมือนกันไหมแม่
หนูค่อยเปิดดูนะในโทรศัพท์นะมือเปิดถามเลยว่าฝันว่าเล็บหลุดจะแปลว่าอะไรล่ะหนูถามเลย
ครับ ครับครับ ครับ อืมครับ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
แม่ฝันแค่นี้เองหนึ่งคืน
ครับครับ
แม่ยังไม่ได้เปิดโทรศัพท์ดูว่าทำนายถ่ายยังไงอย่างเงี้ย
ครับ
แต่แม่ก็จะซื้อแค่อายุแม่
อืม
แล้วก็ถ้าฝันมายังไงอีกแม่ก็จะบอกอาจารย์น้อยให้บอก
อ๋อครับเดี๋ยวแม่งวดนี้แม่จะซื้ออายุตัวเองใช่ไหมครับ
ให้รู้ จ้ะ
อืมครับ
ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่เนาะเพราะว่า
ครับ
ก็มีอยู่แค่นี้เองก็ว่าพศก็ออกแล้ววันเกิดก็ออกแล้ว 31อ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เหลือแค่อายุแม่
ครับ
แม่ก็จะซื้อแค่นั้น
ครับ
เลขที่บ้านก็ 15 ถ้าเลขที่นะ
ผักบัวมันหนูมันเจ็บคอเว้ย
อา
15
อ๋อบ้านเลขที่ 15
รีบกิน
15จ้ะ
แต่ผมเกิด14
แม่มาเล่าความฝันให้ฟังเนาะครับขอบคุณมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ฝันว่า
ครับ
ค่ะขอบคุณค่
ไอ้นี่น่ะ
ค่ะ
ะ
ดอกไม้นะเต็มเนอะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณ
ครับ
นั่นแหละ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่เพียวนะคะ6494นะคะเป็นอายุของคุณแม่นะคะเพราะว่าออกพ.ศ.เกิดไปแล้วนะคะ503นะคะทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ